างทีเราตั้งความหวังไว้อย่างหนึง่งผลนั้นออกมาไม่ได้อย่างที่หวังมันก็เสียใจท้อใจเราจิตไปยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างเกินไปแม้กับความสําเร็จหรือความไม่สําเร็จความสมหวังหรือความไม่สมหวังให้เป็นกลางให้ได้นะทาใจของเราทุกคนก็ชอบความสมหวังนะไม่มีใครชอบความผิดหวังแต่มันมันผิดหวังแล้วเรา ทำใจไม่ทุกได้ไหมนะให้ใจมันเป็นเรื่องปกติต่อไปเราก็จะไม่ทุกข์กับอะไรกิเลสความมีตัวตนของเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะปรงปล่อยวางลงมันไม่มีอะไรจะทำให้ทุกข์ได้อีกแล้วตอนนี้เราพยายามฝึกให้จิตใจของเราเนะี่ยเป็นปกติให้ได้ปล่อยวางได้นะมันก็จะเริ่มเข้าใจว่าที่เราทุกข์ไปเนะี่ยเพราะเราไปดุงยึดมัน ยึดทุกสิ่งแม้กระทั่งความสําเร็จหรือความสมหวังเราก็ไปหลงยึดมันเราลืมไปว่าบางอย่างมันก็อาจจะไม่สําเร็จก็ได้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรรู้เข้าใจเมตตาปล่อยวางทัง้งหมดเข้าใจทุกสิ่งนะวางทุกสิ่งลงได้